เปิดฉากยุคการเงินใหม่ที่เทคโนโลยีบล็อกเชนกำลังเขย่าบัลลังก์ระบบดั้งเดิม และ XRP คือจุดศูนย์กลางของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ วันนี้เราจะมาสำรวจความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล ท่ามกลางสภาวะตลาดการเงิน ที่ส่งสัญญาณถึงจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์กัน
เรากำลังเห็นภาพที่น่าสนใจมาก ๆ ตลาดการเงินดั้งเดิมหลายแห่งนี่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีสัญญาณบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ แล้วสถาบันการเงินต่าง ๆ นี่กำลังวางตำแหน่งตัวเองในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลกันอย่างมีนัยสำคัญ
โดยเฉพาะการนำ XRP แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องมาใช้งานใช่ไหม
ถูกต้องเลย
ขณะเดียวกันประเด็นเรื่อง Stablecoin ก็ซับซ้อนขึ้น โดยเฉพาะท่าทีจากฝั่งยุโรป ซึ่งมันกลับยิ่งขับเน้นบทบาทของ XRP ในฐานะสินทรัพย์เชื่อมต่อที่เป็นกลาง
อือฮึแล้วมันก็ทำให้เทคโนโลยีความเป็นส่วนตัวบน XRP Ledger กลายเป็นส่วนสำคัญที่สถาบันต่างๆกำลังมองหา
บทสนทนาของเราวันนี้จะเชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านี้เข้าด้วยกัน
ใช่ จากความเคลื่อนไหวของตลาด การประกาศจากบริษัทชั้นนำ ไปจนถึงแรงผลักดันด้านกฎระเบียบ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า อนาคตการเงินดิจิทัลกำลังก่อตัวขึ้นยังไง
มาเริ่มที่ภาพใหญ่ของตลาดการเงินกันก่อน สัญญาณตอนนี้เหมือนทุกอย่างกำลังร้อนแรงมาก ดัชนีหุ้นสำคัญอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Russell สองพัน เอ็น วาย เอส อี Composite นี่พากันทำสถิติใหม่ หรือไม่ก็ยืนอยู่ใกล้จุดสูงสุดเดิม
มีแค่ NASDAQ ที่ดูเหมือนจะแผ่วลงนิดหน่อย แต่ก็ยังสูงอยู่ดี
ไม่ใช่แค่หุ้น ทองคำก็พุ่งแรงมาก ทำสถิติใหม่ไปเลย
ใช่ มันสะท้อนความไม่แน่นอนบางอย่างในระบบเหมือนกัน สภาวะแบบนี้มันมักจะมาพร้อมคำถามเรื่องความยั่งยืน
อือฮึเราเห็นความมั่งคั่งมันไปกระจุกตัวเพิ่มขึ้นมหาศาลในกลุ่มคนไม่กี่กลุ่ม
สวนทางกับความยากลำบากของคนทั่วไป ที่จะสร้างความมั่นคง หรือแม้แต่จะซื้อบ้านสักหลัง
มันเหมือนเป็นสัญญาณของวัฏจักรที่กำลังจะสุดทาง หลายคนมองว่าการรีเซ็ตระบบครั้งใหญ่อาจจะใกล้เข้ามาแล้ว
การเตรียมพร้อมเลยเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วท่ามกลางภาพความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเกิดขึ้นนี้ สถาบันการเงินเขามองเห็นอะไรในสินทรัพย์ดิจิทัล โดยเฉพาะ XRP
การเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากคือ Chicago Mercantile Exchange หรือ ซี เอ็ม อี Group ตลาดอนุพันธ์ใหญ่ของโลก กำลังเตรียมเปิดซื้อขายอนุพันธ์คริปโตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลย ภายในปี สองพันยี่สิบหก
ทำไม ซี เอ็ม อี ถึงต้องทำขนาดนั้น การเทรดได้ตลอดเวลามันสำคัญกับสถาบันมากเลยเหรอ
สำคัญมากเพราะมันเชื่อมช่องว่างระหว่างเวลาทำการของตลาดเดิมๆ กับธรรมชาติของตลาดคริปโตที่มันเปิดตลอด ช่วยให้สถาบันบริหารความเสี่ยงได้อย่างต่อเนื่อง ตอบสนองได้ทันที
มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย
ไม่ใช่เลย แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการเข้ามาแบบเต็มตัวของเงินทุนระดับสถาบัน
นอกจากสร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การที่บริษัทเอาสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าคลังโดยตรงก็มีให้เห็น อย่างกรณี Vivo Power
ใช่ Vivo Power ประกาศเพิ่ม XRP เป็นสินทรัพย์หลักในคลังบริษัทเลย และที่น่าสนใจคือ เขาไประดมทุนเพิ่มอีก สิบเก้า ล้านดอลลาร์ด้วยการออกหุ้นใหม่ในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดตอนนั้นด้วยนะ
แสดงว่าความต้องการสูงมาก
สะท้อนความเชื่อมั่นเลย เงินก้อนนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจน คือเอาไปซื้อ XRP เพิ่ม
แล้วเขาไม่ได้แค่ซื้อเก็บเฉยๆ มีแผนเอาไปใช้งานต่อด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง มีการร่วมมือกับ Doppler Finance ซึ่งเป็นโปรโตคอลบน XRP Ledger เขาจะเอา XRP มูลค่าเริ่มต้น สามสิบ ล้านดอลลาร์ ไปใช้ประโยชน์ผ่าน DeFi คือให้มันทำงานสร้างมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่แค่ถือรอ
ดูเหมือนสถาบันเริ่มมองหาวิธีใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีบล็อกเชนจริง ๆ จัง ๆ มากขึ้น แล้วกรณี Ondo Finance กับ RLUSD ที่เอามาใช้แปลงพันธบัตรเป็นโทเค็นบน XRP Ledger ล่ะ อันนี้ดูเป็นเรื่องใหญ่ มีพูดถึงชื่อบริษัทระดับโลก อย่าง Spotify Amazon Netflix Tesla Visa Mastercard BlackRock ว่าจะเข้ามาใช้ด้วย มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ศักยภาพมันมีอยู่จริง เพราะ Orlando Finance กำลังสร้างสะพานเชื่อมระหว่างการเงินดั้งเดิม อย่างพันธบัตรรัฐบาล กับโลกดิจิทัล คือโทเค็นบน XRP โดยใช้ RLUSD ซึ่งเป็น stablecoin ของ Ripple
การที่ฟิลแควกไปนำเสนอทาง NASDAQ ที วี ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้
ใช่ เขาชี้ให้เห็นข้อได้เปรียบหลักของ RLUSD บน XRPL คือต้นทุนการโอนที่ต่ำมาก แค่เศษเสี้ยวเซนต์แล้วก็เร็วด้วย
เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเลย เรื่องค่าธรรมเนียมโอนเงินแบบเดิม โอนแค่ สิบ ดอลลาร์ เสียค่าธรรมเนียม สิบห้า ดอลลาร์ ผู้รับขาดทุนไป ห้า ดอลลาร์
นี่คือปัญหาที่ RLUSD ถูกสร้างมาเพื่อแก้โดยเฉพาะการโอนมูลค่าสูงๆ ระดับสถาบัน
การแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงให้เป็นโทเค็นหรือ RWAs นี่คือทิศทางที่ชัดเจนมาก ๆ
การผลักดัน RLUSD ก็เป็นการตอบสนองความต้องการของสถาบัน แล้วก็ทิศทางกฎระเบียบที่มุ่งไปสู่ Stablecoin ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล
แต่ในขณะเดียวกัน Stablecoin เองก็เจอกับแรงกดดันเหมือนกัน โดยเฉพาะจากฝั่งยุโรป อี เอส อาร์ บี ออกมาเตือนเรื่องความเสี่ยงจาก Stablecoin นอก อี ยู เขากังวลอะไรเป็นหลัก
หลักๆ เลยคือกลัวการนำเข้าความเสี่ยงทางการเงิน จากประเทศที่กฎเกณฑ์มันหย่อนยานกว่า กังวลว่าถ้า stablecoin พวกนั้นล้ม มันจะเกิดการแห่ถอนเงินทุนสำรองที่เรียกว่า run on reserves
ซึ่งจะกระทบเสถียรภาพการเงินใน อี ยู ทั้งหมด
ใช่ และยังมองว่า stablecoin บางตัว มันมีช่องโหว่ในโครงสร้างอยู่แล้วด้วย
แล้วกฎของ อี ยู เองก็เข้มมาก กำหนดให้ต้องมีทุนสำรองค้ำประกันเต็มมูลค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ ตรงนี้แหละ เขาเลยเรียกร้องมาตรการเร่งด่วนเพื่อจัดการกับ stablecoin ที่ไม่ได้จดทะเบียนใน อี ยู สถานการณ์แบบนี้เองที่ทำให้บทบาทของ XRP มันน่าสนใจขึ้นมา
น่าสนใจยังไง ในเมื่อ XRP ไม่ใช่ Stablecoin
เพราะ XRP ถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่เป็นกลาง เป็น neutral asset ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมหรือ bridge asset ได้อย่างดี มันใช้แปลงมูลค่าระหว่าง stablecoin สกุลต่างๆ ได้ หรือแม้แต่จาก stablecoin ที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ อี ยู อย่าง ยู เอส ดี ที ไปเป็น อาร์ ยู เอส ดี ที่ออกแบบตามกรอบ ก็ทำได้เร็วต้นทุนต่ำบน XRP Ledger
เหมือนเป็นทางออกหรือตัวกลางในโลกที่กฎระเบียบ Stablecoin กำลังเข้มงวดขึ้น แล้วก็ดูจะแบ่งขั้วกัน
มีความเป็นไปได้สูงเลย นอกจากเรื่องกฎระเบียบ อีกปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดสถาบันให้หันมามอง XRP ก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือ privacy
ต้องการความลับ แต่บล็อกเชนเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกคน แล้วมันจะไปด้วยกันได้ยังไง
ความเข้าใจเรื่องความเป็นส่วนตัวบนบล็อกเชนที่ถูกต้อง มันไม่ใช่การปกปิดเพื่อทำผิดกฎหมายนะ แต่มันคือการให้อำนาจผู้ใช้งานที่สุจริต สามารถควบคุมการเปิดเผยข้อมูลของตัวเองได้
ว่าจะเปิดเผยอะไรให้ใครเห็นแล้วก็เมื่อไหร่
สถาบันการเงินต้องการสิ่งนี้ เขาต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ขยายขนาดได้ เป็นไปตามข้อกำหนด น่าเชื่อถือ และก็สำคัญคือมีความเป็นส่วนตัว เพื่อให้ใช้งาน Public Ledger ได้อย่างมั่นใจ
แล้ว Ripple X เขามีแผนจะตอบโจทย์เรื่องความเป็นส่วนตัวนี้ยังไง
เขากำลังใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Zero Knowledge Proofs หรือ ZKPs
ZKPs
ใช่ มันคือวิธีพิสูจน์ว่าข้อมูลบางอย่างเป็นจริง โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวข้อมูลนั้นเอง ลองนึกภาพว่าเราพิสูจน์ได้ว่าเรามีเงินพอโอน โดยที่ไม่ต้องบอกว่าเรามีเงินทั้งหมดเท่าไหร่
อือหือ เข้าใจละ
นี่แหละคือหัวใจคือ ZKPs มันช่วยให้ธุรกรรมเป็นความลับ แต่ยังตรวจสอบได้ สอดคล้องกับกฎระเบียบ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายด้วย
ฟังดูเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์มาก ๆ แล้วมีอะไรที่เหนือกว่านั้นอีกไหมในอนาคต
สิ่งที่ต้องจับตาเลยคือเทคโนโลยีที่คาดว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบหก ชื่อว่า Confidential MPTs หรือ Multi-Asset Private Tokens
MPTs นี่คืออะไร แล้วมันสำคัญยังไง
MPTs มันจะช่วยให้สินทรัพย์หลายประเภทบน Ledger ถูกสร้างแลกเปลี่ยนกันได้ โดยยังคงรักษาข้อมูลสำคัญ เช่น มูลค่าหรือเจ้าของให้เป็นความลับ
เหมือนเป็นหลักประกันที่เป็นโทเค็นแต่รักษาความเป็นส่วนตัวได้
ถูกต้อง Privacy Preserving Tokenized Collateral นี่คือก้าวสำคัญมาก ๆ สำหรับการยอมรับสินทรัพย์ในโลกจริง ที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นหรือ Tokenized อาร์ ดับเบิลยู เอ แล้วก็การใช้งาน DeFi ในระดับสถาบัน
เพราะมันแก้ปัญหาเรื่องความลับทางการค้าที่สถาบันเขากังวลกัน
เหมือนว่าความเป็นส่วนตัวผ่าน MPTs นี่แหละ คือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะเปิดประตูให้สถาบันการเงินเข้ามาในโลกบล็อกเชนแบบเต็มตัว ที่เรียกว่า the big leagues
มีมุมมองแบบนั้นจริง ๆ ความเห็นอย่างจากแชด สแตงเกรเบอร์เคยเชื่อมโยงประเด็นความเป็นส่วนตัวนี้ กับการเปลี่ยนแปลงมูลค่าสินทรัพย์ในระยะยาว
เขาไม่ได้พูดถึงราคา แต่ชี้ว่าความเป็นส่วนตัวคือปัจจัยพื้นฐานที่จะปลดล็อกมูลค่ามหาศาลในอนาคตได้
ปรัชญาคือการสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาความไว้วางใจแบบเดิมๆ
แต่ใช้การพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ ป้องกันการใช้งานผิดทาง แล้วก็ให้ความมั่นใจสูงสุดกับผู้ใช้งานว่าสินทรัพย์และธุรกรรมของเขาปลอดภัย
เมื่อถึงจุดนั้นเทคโนโลยีบล็อกเชนก็คงไม่ได้แค่ขยายขนาดได้
แต่จะสามารถเปลี่ยนโฉมระบบการเงินหรือ transform finance ทั้งหมดได้จริง ๆ
การบรรจบกันของความต้องการจากสถาบัน แรงกดดันด้านกฎระเบียบ และก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านความเป็นส่วนตัว ดูเหมือนกำลังสร้างแรงขับเคลื่อนที่ใหญ่มาก
ลองคิดดูว่าการผสมผสานของปัจจัยเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่จะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้สินทรัพย์ดิจิทัล แต่มันกำลังจะปรับเปลี่ยนรากฐานของวิธีการโอนถ่ายมูลค่าทั่วโลกไปเลย
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
อย่าลืมติดตามช่อง coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อรับมุมมองที่น่าสนใจต่อไป